สวัสดีครับ ผมครูพอนะครับจากช่อง Siam Wat happen นะครับ วันนี้จะมาแนะนำพวกเรานะครับให้รู้จักนะครับ วิธีการรีทัชหน้าของนางแบบนะครับ โดยการใช้โปรแกรมนะครับ Photoshop เนาะซึ่งเราจะสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แม้แต่คนที่ไม่เคยใช้โปรแกรม Photoshop มาก่อนนะครับ ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยลองทำตามผมนะครับ มั่นใจได้เลยว่าสามารถทำหน้าของนางแบบเนี่ยให้กลายเป็นหน้าตาที่สามารถดูดีได้นะครับ เดี๋ยวเราเรามาลองดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดโปรแกรมนะครับ Photoshop ขึ้นมานะครับ ซึ่งของผมนี่จะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการเลือกเปิดนะครับ Open นะครับ ทำการเลือกนะครับไฟล์รูปภาพที่เราเก็บไว้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไปดาวน์โหลดไฟล์มาจากเว็บ pexels ดอท คอม นะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการภาพฟรีนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ซึ่งผมก็คลิกเข้าไปที่รูปภาพนะแล้วก็กด Open นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการขยายให้เต็มหน้าจอนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับ ผมจะบอกทริคนิดนึงนะว่าเวลาเราทำอะไรเสร็จทุกครั้งแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกเครื่องหมายตัวนี้นะครับ Move to ทุกครั้งนะ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยหลงนะครับ ไปคลิกเครื่องไม้เครื่องมือตัวอื่นนะครับ คราวนี้เครื่องไม้เครื่องมือตัวต่อไปนะครับ ที่เราน่าจะรู้จักนะ ก็คือตัวนี้นะครับ ในส่วนของ รูปมือตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า Hand Tool นะ ถ้าเกิดเราดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปเนาะเขาจะทำการขยายให้เต็มในส่วนของหน้าจอในการทำงานเราพอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือตัวต่อไปก็คือว่าเราใช้เครื่องมือแว่นขยายนะครับ ถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปนะ ในการซูมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะไปที่ ที่เราต้องการเนี่ย เราจะต้องมาคลิกที่ตัวนี้ครับ รูปมือตัวนี้นะครับ Hand Tool นะแล้วถึงคลิกนะนะครับ แต่ก็มีวิธีลัดนะครับ ด้วยการกดปุ่ม Space Bar ค้างไว้นะครับ เราก็จะสามารถลากนะครับนี่นะครับ ไปส่วนที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ปล่อย มือไปนะครับ ก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าแว่นขยายหรือว่า Zoom Tool ต่อไปเลยครับ เครื่องมือตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า Zoom Tool นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของการซูมนะครับ เข้าไปที่ในส่วนของ งานเรานะครับ เราคลิกเข้าไปนะ จะเป็นการ zoom in นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการซูมเอาออกมาเนี่ย ให้เราทำการกดปุ่ม alternate บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้นะ พร้อมกับคลิกนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นการซูมเอาออกมา สังเกตตรงแว่นขยายครับ จะเป็นเครื่องหมายลบนะ แต่ถ้าเกิดเราเอามือออก มันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวก เป็นการซูมเข้านะครับ ถ้าเกิดเรากด alternate ค้างไว้ จะเป็นการซูมเอาออกมานะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราหลงมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ละ สมมุตินะครับ ผมหลงมาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ละนี่นะครับ อยากจะกลับมาที่ในส่วนของหน้าจอปกติ หรือว่าเต็มหน้าจอพอดีเนี่ย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ ก็ให้ทำการดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ เครื่องมือที่เรียกว่า Hand Tool นะ มันก็จะรีเซ็ตกลับมาสู่ ในกระบวนการที่เรียกว่าเต็มหน้าจอตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการง่ายในการทำงานนะ ผมก็จะพยายามใช้มือทั้งสองมือช่วยนะครับ ในการ ทำงานนะก็จะง่ายขึ้นนะครับ ทั้งกดแป้นคีย์บอร์ดแล้วก็กดเมาส์นะครับ ที่เราเรียกว่าการกดคีย์ลัดนั่นเองนะครับ เพื่อให้การทำงานเราเนี่ยมันไวขึ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมารู้จักเครื่องมือตัวต่อไปนะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราเรียกว่าตัว Spot Healing Brush นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเรารีทัชเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็คือว่ามันจะทำการลบจุดนะที่เราไม่ต้องการนะครับ จากรูปภาพเนี่ยออกไปนะสมมติว่าผมต้องการลบภาพนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูแล้วนะครับ จุดหรือว่าตัว point เนี่ยมันใหญ่ไปนะครับ เราสามารถลดขนาดได้นะ ด้วยการกดปุ่มตัวนี้ครับ ตรงบอใบไม้กับลอลิงบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเกิดเรากด ตรงบอใบไม้เนี่ยจะเป็นการลดขนาดนะครับ ถ้าเกิดเรากดลอลิงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มขนาดนะ ผมก็เลือกขนาดให้กับ ให้กับเครื่องมือเราเนี่ยให้มันพอดีนะ จากนั้นก็คลิกเข้าไปครับ สังเกตนะ มันจะทำการลบ นะครับ จุดที่เราเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมครับ อ่า เป็นลักษณะการลบเป็นจุดเนาะนะครับ ตัวนี้ครับ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเรานิยมใช้เหมือนกันนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกัน ตัวนี้เราเรียกว่าตัว Healing Brush นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีคุณสมบัติก็คือว่ามันจะทำการ Copy นะครับ พื้นที่เนี่ยเอามาแทนที่ในส่วนของที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการปรับสีให้มันใกล้เคียงกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองทำดูนะ วิธีการทำนะครับ ผมต้องการที่จะทำการ Copy ตรงนี้เนี่ยเอามาปิดตรงนี้นะนะครับ ก็กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ บนแป้นคีย์บอร์ดนะ คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมเป็นเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลื่อนเมาส์เนี่ยมาบริเวณพื้นที่เราที่ต้องการรีทัชนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมเขาก็ทำการแทนที่แล้วก็ทำการเกลี่ยให้กับเราเลยนะครับ กด Alternate นะครับ เห็นไหมครับ กด Alternate นะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ อ่า นี่คือลักษณะของการ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ เมื่อผมแนะนำพวกเรานะครับเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือพวกที่ผมบอกพวกเราไปแล้วเนี่ยมาทำการรีทัชภาพของนางแบบนะครับ ที่ผมเลือกไว้นะ ซึ่งเวลาการทำงานเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ เครื่องมือหลายตัวในการช่วยทำงานนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราดูเป็นแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อืม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ retouch นะครับไป ได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราเรามาลองเปรียบเทียบนะครับ ภาพก่อนกับหลังนะครับ ว่าก่อน retouch กับหลัง retouch เนี่ย หน้าตาของนางแบบเนี่ยจะแตกต่างจากเดิมเยอะไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมย้อนกลับไปที่ตรงส่วนของตัวนี้นะ นี่ก่อนนะครับ หน้าตาของนางแบบเป็นลักษณะประมาณนี้นะ หลังจากเราทำการ retouch แล้วก็ใช้เครื่องมือของ Photoshop นะครับช่วยในการทำเนี่ย หน้าตาของนางแบบก็จะเปลี่ยนไปเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ อ่า ก็จะมีความเนียนมากขึ้น นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ ด้วยการ Copy กดเมาส์ตรง layer ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาปล่อยตรงนี้ครับ ที่มีเครื่องหมายบวกนะ เขาก็จะทำการ Copy Layer ให้กับเรานะครับ ซึ่งหน้าตาจะเหมือน layer เดิมนะครับ ชื่อว่า Background เนี่ยเป๊ะเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากเราทำการ Duplicate นะ layer ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Filter นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Blur นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับว่า Gaussian Blur นะครับ อ่า อย่าลืมกด Preview ด้วยนะครับ เพื่อแสดงตัวอย่างนะ เขาก็จะทำการเบลอภาพให้กับเรานะครับ เลือกตัวเลขเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ อืม จากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกในส่วนของ blending mode นะครับ อ่า ก็จะมีหลายตัวให้เราเลือกใช้นะครับ ก็ลองกดเลือกดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตัว Darken เนาะ อ่า Multiply นะครับ ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะมีไม่กี่ตัวนะ ที่เห็นความแตกต่างเลยนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ครับ Soft Light กับ Overlay นะ จะเห็นความแตกต่างของนางแบบเลยนะครับ ผมมาคลิกตัวนี้นะครับ ในส่วนของ อ่ะ Overlay ดูก่อนก็ได้ครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของ Overlay เสร็จแล้วเนี่ย สังเกตว่าภาพมันจะมีความสว่างมากเนาะ ค่อนข้างจะมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ก็เรากดตรงนี้ครับ ในส่วนของ opacity นะ ความเข้มจางนะครับ ลดนะครับ ลดลด opacity ลงมานะครับ อ่านะตรงนี้นะ แค่พอให้หน้าของนางแบบเนี่ยดูเนียนนะ แต่ก็ไม่ถึงกับหลอกตาเกินไปนะครับ ตรงส่วนนี้นะ โอเคนะครับ ลองเปรียบเทียบนะครับ ก่อนกับหลังนะ โอเคไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ชอบนะครับ เราก็สามารถเลือกในส่วนของ blending mode ตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Overlay เนาะ Soft Light นะครับ Hard Light นะ นะครับ Hard Light ก็โอเคนะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เนาะ ก็จะขับผิวของนางแบบให้ดูเนี่ยไม่หลอกตาจนเกินไปนะครับ ก็ไม่ใช่ถึงกับว่าปรับจนกลายเป็นวุ้นเลยนะครับ อย่างนี้นี่ก็จะดูหลอกตาไปนะ นะครับ โอเคนะครับ มีความฟุ้งแล้วก็มี texture ด้วยนะครับ เพื่อให้ลักษณะของภาพเนี่ยมีออร่านะครับ โอเคไหมเปรียบเทียบก่อนกับหลังนะครับ ซึ่งการใช้ตัวนี้เนี่ยมีหลายตัวนะ เราลองไปใช้ดูนะครับ เลือกที่เหมาะกับงานเรานะครับ บางครั้งภาพมันสว่างมาก เราอาจจะต้องใช้ในส่วนของตัวอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดภาพมันมืดไปก็อาจจะต้องใช้ตัวอื่นช่วยนะครับ ในการปรับนะ เลือกให้เหมาะสมนะครับ เมื่อผมเลือกสมมติว่าผมเลือกผมอ่าผมชอบตัวนี้นะอ่าสมมติว่าผมชอบภาพภาพนี้นะครับ รู้สึกว่าเออ blending mode ตัวนี้เนี่ยโอเคนะ เข้ากับภาพของผมนะครับ ผมจะเอาไปใช้งานเนี่ย วิธีการเอาไปใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อาจจะเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็นลักษณะของ Flatten Image นะ มันก็จะทำการรวม layer กับเรานะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ทำการเซฟเพื่อไปใช้งานได้เลยครับ หรือใครที่ไม่อยากไม่อยากที่จะทำการรวม layer เผื่อเอาไว้ข้างหน้าเนี่ยแก้ไขนะครับ ก็สามารถที่จะทำการเซฟเพื่อจะแก้ไขในคราวหน้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการภาพเอาไปใช้งานเลยเนี่ย ก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของไฟล์นะ แล้วก็ทำการ Save As นะครับ อืม คราวนี้เนี่ยเราก็เลือกในส่วนของนามสกุลนะครับ ผมเลือกเป็น JPEG นะครับ ผมพิมพ์ว่า Final นะ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการกด Save นะครับ เลือกคุณภาพสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ อ่า ก็จะได้ภาพมาแล้วนะครับ ลองลองคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่คือภาพเนาะที่เราทำการเซฟแล้วนะครับ นี่คือภาพต้นฉบับนะครับ กับภาพซึ่งผ่านการรีทัชแล้วนะเห็นไหมก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ อีกภาพภาพหนึ่งนะครับ ซึ่งผมใช้โปรแกรม Photoshop นะครับในการช่วยในการ retouch เนาะซึ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นลักษณะของ basic นะครับ ยังไม่ได้ advance อะไรมากนะครับ ก็จะสามารถทำให้หน้าตาของนางแบบนี้ดูดีขึ้นมากนะครับ ลองเปรียบเทียบนะครับ ภาพ before กับ after นะครับ เห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับว่านางแบบเนี่ยก็จะค่อนข้างที่มีหน้าตาผิวพรรณที่ดูดีขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีอีกหลายวิธีนะครับในการ retouch แล้วก็ advance มากกว่านี้นะครับ ที่ทำให้นายแบบหรือว่านางแบบเราเนี่ยดูดีแล้วก็หน้าเนี่ยเป็นลักษณะของเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของการ retouch advance ขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ